ร่วมสร้างความไบรท์โดย ปตท พลังที่ยั่งยืน ผลิตภัณฑ์แกรนด์สปอร์ต ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ โดยบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน สำนักพิมพ์ ดี เอ็ม จี หนังสือคุณภาพ โทร ศูนย์ สอง หก แปด ห้า สอง สอง ห้า สี่ ห้า
กลับเข้าสู่เบรกสุดท้ายของรายการ Bright Talk กับผมวัชระ กรรณิการ์แล้วก็แขกรับเชิญครับ วัชระเพชรทองสสสองสมัยของพรรคประชาธิปัตย์อดีตสสสองสมัย
ครับ
อ่าพูดถึงพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
วันก่อนเห็นอดีต ลูกพรรคประชาธิปัตย์อดีตคนของพรรคประชาธิปัตย์
ครับ ครับ
คุณอลงกรณ์พลบุตรวันนี้ก็ใหญ่โตเนาะเป็นระดับรองประธาน
ครับ
สภานะ
ครับ
อ่าสปทเนาะ
ครับคนที่หนึ่งครับ
นะ คนที่หนึ่งเลยนะ
ครับ
อ่าเข้าไปเดินสาย
ครับ
นะสองพรรคใหญ่ก็คือเพื่อไทยแล้วก็ประชาธิปัตย์
ครับ ครับ
ประชาธิปัตย์นี่ผมดูในข่าวเห็นท่านอดีตนายกท่านหัวหน้าพิสิทธิ์เป็นฝ่ายเป็นคนต้อนรับ
ครับ
นะฮะในขณะเดียวกันก็มีอีกอีกสายหนึ่งก็คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ก็พูดถึงเรื่องการพูดคุยกัน
ครับ
อ่ะในส่วนพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ได้ได้ พี่วัชระได้ได้ได้เข้าไปวันวันวันพี่จ้อนวันคุณอลงกรณ์เข้ามานี่ได้ได้ได้เข้าไปรับฟังไหมว่าเขาคุยอะไรกัน
เอาวันวันนั้นไม่ได้เข้าไปในที่ประชุมนะครับแต่เท่าที่ได้ฟังครับ
อ่า อ่าอ่า
ท่านหัวหน้าพิสิทธิ์ เวชชาชีวะท่านพูดชัดเจนนะครับ
ครับ ว่า
เรื่องการปฏิรูปตำรวจ สั้นๆเลยครับว่าท่านสนับสนุนให้แยกอำนาจการสอบสวนออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อ่า อันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่สสวัชระสนใจอยู่แล้วนะ
เพราะว่า ไม่ไม่ได้ครับเป็นนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ด้วยซึ่งท่านอาจารย์อภิสิทธิ์ท่านยืนยันว่า
อ่า
พรรคเราจะเสนอนโยบายข้อนี้กับสังคมเพื่อที่จะให้แยกอำนาจการสอบสวนออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อ่า เดี๋ยววันหลังผมเชิญสสวัชระมาพูดอีกรอบนะ
ได้ครับด้วยความเต็มใจแต่ว่าอย่าลืมนะครับ
นะฮะ อ้าว ทีนี้ อ่าไม่ลืมไม่ลืมทีนี้ถามหน่อย ตอนนี้บรรดานักการเมืองขาใหญ่เริ่มเริ่มเริ่มออกมาแล้วออกมาออกมาเอ่อมีบางคนก็บอกว่าช่วงชิงบทบาทก่อนที่จะมีอะไรหรือมาแสดงบทบาทแล้วกัน
ครับ ครับ
ในฐานะที่คุณวัชระเองเป็นสสเป็นนักการเมืองเหมือนกันเนี่ย เห็นยังไง
ผม
ต้องสั้นนะเพราะเขาบอกว่าจะจบแล้ว
ครับ คือผมเห็นว่าเป็นเรื่องปกติครับ
เออ
เพราะว่า นักการเมืองเนี่ยก็ต้องพูดครับ
ครับ
แล้วก็ทุกเรื่องเนี่ยควรจะ ช่วยให้สังคมเนี่ยเดินหน้าไปได้
อืมอืม
อย่างผมเนี่ยผมก็ทำหน้าที่ช่วยรัฐบาล
ครับ
ในการตรวจสอบการทุจริตครับ
อืม
หรือช่วยรับเรื่องร้องทุกข์แทน
ครับ
รัฐบาลและนำไปให้กับหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นปปชสตงหรือธนาคารแห่งประเทศไทยกรณีการทุจริตของธนาคาร
ครับ
เอส เอ็ม อี Bank เป็นต้น
อืมอืม
และรวมถึงหลายๆกรณีเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็
อ่ะ
จะได้ ทำหน้าที่
ครับ
ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยจะให้ความไว้วางใจในอนาคตหรือไม่แต่ว่าครับ
ครับ
ทราบว่าพรรคการเมืองอาจจะ
ต้องสั้นแล้ว
อาจจะถูกยุบ
อันนี้คือสิ่งที่กลัวใช่ไหม
ซึ่ง
สั้นนะต้องสั้นมากแล้วเหลือเวลาไม่เกินสามสิบวิแล้ว
มี ซึ่งมี
เร่งใหญ่เลย
แนวโน้มเป็นอย่างนั้นครับ
<laughs> นะฮะ
แต่ว่า ผมคิดว่าเราไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขากำลังจะทำเพราะว่าพรรคการเมืองนั้นต้องมีพัฒนาการครับ
ครับ อ่าอ่า
ไม่ใช่ว่าตั้งวันนี้พรุ่งนี้ได้
อืม
นะครับอย่างพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยพัฒนาการมาแล้วเจ็ดสิบปี
โอเคอ่ะถ้าอย่างนั้น คำถามสุดท้ายนะต้องสั้นจริงๆคิดว่าเราจะได้เห็นเจ็ดสิงหาไหมครับวันประชามติ
ได้เห็นแน่นอนครับ
ได้เห็นนะฮะอ้าวงั้นต้องจบ
ครับ และและผมจะไป
อ่ะ
ลงประชามติ
ครับ
ไม่รับร่าง
ขอบคุณนะฮะวันนี้ขอบพระคุณนะฮะ
ครับ ครับผม
ท่านผู้ชมฮะกับรายการที่มียี่สิบกว่านาทีก็แบบนี้แหละครับลาไปก่อนนะฮะเจอกันสัปดาห์หน้าครับสัปดาห์หน้านี่รู้สึกจะเป็นขาใหญ่ทางการเมืองทั้งสิ้นใครที่เป็นคอการเมืองเชิญนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะฮะ
ครับ